รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้รายการรักลูกให้ถูกทางจะเรียนนำเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการวิจัยทางด้านสมอง ที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะทราบว่าขณะที่เราอยู่กับลูกนั้น พูดคุยกับลูกนั้นเล่นกับลูกนั้นทำกิจกรรมต่างๆกับลูกนั้น สิ่งอะไรเกิดขึ้นในสมองของเขาบ้าง ซึ่งงานวิจัยในสมัยใหม่ได้ค้นพบมา วันนี้รายการของเราสัมภาษณ์แพทย์หญิงนิชราเรืองดารกานนท์ จากคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
เรื่องที่อยาก ฝากให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าสนใจก็คือว่า เรามีข้อมูลที่ยืนยันชัดเจนขึ้นมากว่าเด็กเล็กๆเนี่ยค่ะ รับรู้รับทราบเข้าใจ แล้วก็เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆเนี่ยได้มากจริงๆ มากกว่าที่เราคิดเยอะ เนื่องจากเด็กเล็กๆเขามีข้อจำกัดในการแสดงออกในการพูดจา ก็ทำให้เราไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่พอเราเห็นการทำงานของสมองเดี๋ยวนี้เรามีเครื่องมือนะคะ ที่เห็นว่าขณะที่สมองกำลังทำงานเนี่ย เออเกิดอะไรขึ้นบ้าง หมายถึงเด็กกำลังคิดหรือเด็กกำลังรับฟังและเข้าใจอะไรเนี่ยสมองเขามีการทำงานอย่างไร ก็เลยทำให้เข้าใจมากขึ้นว่าขณะที่เด็กยังพูดไม่ได้ เด็กยังแสดงออกบางอย่างไม่ได้ แต่เขาเข้าใจเยอะมาก เพราะฉะนั้นการเลี้ยงดูและการจัดสภาพแวดล้อมรวมทั้งเรื่องต่างๆ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้พยายามเตรียมพร้อม ตั้งแต่ตั้งท้องจนกระทั่งลูกเริ่มคลอดเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งนะคะ ต่อการพัฒนาของสมองของลูกน้อย แล้วก็พออายุโตขึ้นมาสมองส่วนที่มีความสำคัญและเราอยากให้ความสำคัญมากขึ้นคือส่วนที่คิดวิเคราะห์ตัดสินใจ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะมีผลต่อเนื่องถึงช่วงวัยรุ่นทีเดียว
สิ่งที่พ่อแม่ทำกับลูกเล็กๆในบ้านนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างพื้นฐานในการเรียนรู้ทางด้านสมองของเด็ก เราให้เด็กเห็นอะไร เราให้เด็กได้ยินอะไร เราให้เด็กได้กลิ่นอะไร เราให้เด็กได้ลิ้มรสอะไร เราให้เด็กได้ทำอะไร ในขณะที่เด็กมีความรู้สึกอย่างไร และทำในเรื่องนั้นบ่อยแค่ไหน เราจะได้ไม่ต้องพูดกันเองกันว่า เอ๊ะลูกไม่รู้ทำอย่างนี้ขึ้นมาได้ยังไง สมองต่างๆเรียนรู้มา แล้วก็สั่งให้ทำสั่งให้เรียนแบบอย่างนั้นทั้งนั้น วันนี้ผลการวิจัยก็ช่วยให้เราพอมีทิศทางในการที่อยู่กับลูก เพื่อให้ลูกคิดดีพูดดีทำดีได้ขึ้นนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง